รักความดี รักโรงเรียนซึ่งเป็นที่ อวยวิชา อ่านพระพุทธภาษิต ไว้ เราต่างได้ใช้เป็นหลัก นานหนักหนา เป็นข้อควรดำริ สู่วิชา โนภวังโหติตา ไว้เป็นครู แปลความว่าจิรชน คนฉลาด ย่อมสามารถ ให้เจริญ ดำเนินอยู่ ให้ฟุ้งเฟื่อเรื่องวิชา น่าเชิดชู การกีฬาก็ดำรง สม พร ฉะนั้นเราทั่วหน้า ควรปาโม เอื้อประโยชน์ พินโย โมสร จงพร้อม พจนา เน วาสา พร สวนกุหลาบสถาพร ชัยโย